สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับสิทธินันท์มริทองครับจากช่อง NJ Story ทุกท่านครับตอนนี้ทำคลิป YouTube เนี่ยทำช่องนะครับแล้วเราก็มีการแบ่งปันให้กับหลายๆคนนะครับว่าเอ๊ะทำยังไงสามารถติดต่อเข้ามาสอบถาม ไม่ว่าจะผ่านทางเพจ NJ Story หรือว่าผ่านทางเพจ YouTube Creator Society ทีนี้มันก็มีปัญหาครับเวลาเราพูดคุยสอบถามกันเนี่ยมันไม่เห็นภาพข้างหลังบ้าน ส่วนใหญ่ก็คือต้องแคปหน้าจอให้ดู แล้วก็ไม่ค่อยสะดวกในการปรับแต่งนะครับก็ให้คำแนะนำไปพิมพ์บางทีก็ไม่ค่อยสะดวกอธิบายบางทีก็อาจจะเกิดความไม่เข้าใจกัน ผมก็เลยมีวิธีการใหม่ครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องมาใช้กับช่องผมนะ อาจจะว่าเวลามีใครต้องการความช่วยเหลือนะครับ หรือว่าเขารับจ้างดูแลช่องอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีวิธีการมอบสิทธิ์ครับ ผมเรียกว่ามอบสิทธิ์นะ มอบสิทธิ์ให้เขาเข้าถึงหลังบ้านของเรา ซึ่งมันมีระดับของการมอบสิทธิ์หลายระดับ เราสามารถเลือกได้ และมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ดีกว่าที่เราจะเอาอีเมลและ password ให้คนอื่นไป แล้วเข้ามาดูช่องของเรา มีโอกาสที่เราจะสูญเสียช่องหรือโดนแฮ็กช่อง แต่ถ้าเรามอบสิทธิ์เขาจะทำได้เท่าที่เรากำหนดสิทธิ์ไว้ให้ภายในช่องของเราเพื่อช่วยดูแลช่องของเรานะครับ ในบางอย่างนะ เช่นการปรับแต่งเรื่องของ wording การปรับแต่งแท็กหรือว่าการปรับแต่งอื่นๆ โอเค เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการทำต่างๆ เหล่านี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปดีๆจากช่อง NJ Story นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ มาทุกคนมาดูวิธีการเพิ่มสิทธิ์นะครับในการเข้าถึงหลังบ้านนะครับ เพื่อหาคนช่วยปรับแต่งช่องให้เราอย่างปลอดภัยกันนะครับผม อย่างแรกเลยเข้าไปที่หน้า YouTube Creator Studio นะครับ หน้านี้เข้าผ่าน ถ้าเป็นมือถือก็เข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับที่เป็น Google Chrome แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็เข้าผ่าน Chrome ปกติได้เลย เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นช่องของน้องคนหนึ่งที่ให้ผมช่วยเข้าไปดูแลหลังบ้านให้นะครับ ก็สามารถไปติดตามน้องเขาได้นะครับ โอเค มาดูวิธีการเพิ่มสิทธิ์กัน อย่างแรกเลยครับ กดคำว่าการตั้งค่านะครับ ทางซ้ายล่างนะฮะของหน้าตัวฟีเจอร์ของการใช้งานหลังบ้านเรานะ การตั้งค่ากดเรียบร้อยจะมี pop-up แบบนี้โผล่ขึ้นมา ให้เรากดคำว่าสิทธิ์นะครับ สิทธิ์ทางซ้ายมือ กดเรียบร้อยจะมีหน้าต่างการตั้งค่าสิทธิ์โผล่ขึ้นมา ตรงนี้เขาจะบอกว่าใครเป็นบทบาทไหน อย่างนี้เจ้าของช่องเขายังเป็นนานาชาแนลอยู่นะฮะ ทีนี้ต้องการเชิญคนอื่นเข้ามา เพื่อเข้ามาดูแลหลังบ้านของเรา กดคำว่าเชิญนะครับ เชิญตรงนี้นะ กดเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี pop-up แบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ขยายให้ดู ให้เราใส่อีเมลของผู้ที่เราจะเชิญเข้ามา เช่น จะเชิญผมก็ใส่อีเมลผมเข้าไปนะครับ อีเมลใครก็ได้นะที่เราต้องการให้เขาเข้ามาดูแล ก็ขออีเมลเข้ามาก่อน แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดคำว่าเลือกนะครับ มันจะมีในส่วนของ เอ่อระดับของสิทธิ์ที่ให้ให้เข้ามาใช้งานได้ ก็มีตั้งแต่ระดับผู้จัดการ Editor Editor จำกัด ผู้แก้ไขคำบรรยาย ผู้ชมหรือว่าผู้ชมจำกัด ตรงนี้มันมีระดับของสิทธิ์อยู่ว่าอยากให้คนที่เข้ามาช่วยเราเนี่ยทำอะไรได้บ้าง หรือทำอะไรไม่ได้บ้างนะฮะ มาดูว่าความสำคัญของสิทธิ์เนี้ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยผู้จัดการนะครับทำได้ทุกอย่างเลย เหมือนเราอ่ะ เหมือนเจ้าของช่องเลยเพียงแต่ว่าลบช่องไม่ได้ อันนี้คือผู้จัดการ อันที่สอง Editor Editor เนี่ยทำได้ทุกอย่างเหมือนผู้จัดการเลยครับ แต่ลบช่องไม่ได้ ลบเนื้อหาที่เผยแพร่ไปแล้วไม่ได้ หมายถึงคลิปวิดีโอครับ ที่เอ่อ on air ไปแล้ว อัปโหลดไปแล้ว เปิดสาธารณะไปแล้ว ลบไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถจัดการสิทธิ์เอ่อให้คนอื่นเป็นสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ คล้ายๆผู้จัดการนะ เพียงแต่ว่าเนื้อหาที่มันถูกอัพไปแล้วเนี่ย ลบไม่ได้เท่านั้นเอง Editor จำกัดนะครับทำได้เหมือน Editor ปกติ เพียงแต่ดูรายได้ไม่ได้ เออ ก็สมมุติว่าช่องเปิดรายได้แล้วถูกไหมก็จะมองไม่เห็นว่าช่องนี้มีรายได้เท่าไหร่ ต่อมาผู้แก้ไขคำบรรยายทำได้แค่เพิ่มแก้ไขลบคำบรรยายของคลิปวิดีโอที่อัปโหลดไปแล้ว แต่ดูข้อมูลอื่นๆไม่ได้เลย อันนี้สมมุติว่าเราต้องการให้คลิปเราเนี่ยไปมีเสียงบรรยายเอ่อต่างประเทศ เสียงภาษาอังกฤษ เสียงภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีนอะไรเงี้ย เราอาจจะให้ผู้แก้ไขคำบรรยายที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเข้ามาแล้วก็ดูแลในส่วนของคำบรรยายให้เฉพาะตรงนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าแต่ว่าไม่ต้องไปยุ่งกับข้อมูลตรงอื่นของช่องนั่นเอง ผู้ชมนะครับ หมายคล้ายๆกับคนที่คอยให้คำปรึกษา ผมเรียกอย่างนี้ดีกว่า ดูได้ทุกอย่างในช่อง ดูเอ่อเรื่องของการวิเคราะห์ผล การเข้าถึง การนู่นนี่นั่นได้หมดเลย แต่ไม่สามารถทำอะไรกับช่องได้เลย ไม่สามารถแก้ไขหลังบ้านได้เลยนะ ผู้ชมจำกัดดูได้เหมือนผู้ชมธรรมดา แต่ว่าดูรายได้ไม่ได้ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ อะไรก็ตามนะครับที่มีคำว่าจำกัดก็คือดูรายได้ไม่ได้ รวมไปถึงผู้แก้ไขคำบรรยายก็ดูข้อมูลในช่องไม่ได้นะครับ แต่ผู้จัดการทำได้ทุกอย่างยกเว้นลบช่อง ส่วน Editor ทำได้ทุกอย่างยกเว้นลบเนื้อหาลบช่องอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็เลือกให้ดีนะครับว่าจะให้คนที่เข้ามาช่วยเราเนี่ยให้มีระดับไหนนะว่าเอ้ยเขาควรจะอยู่ระดับไหน หรือจะเริ่มจากการเป็นผู้ชมให้ดูอย่างเดียวจะทำอะไรไม่ได้ ก็ลองเลือกแล้วตัดสินใจกันดูนะครับโอเค ต่อมาครับ เมื่อเราเลือกนะครับใส่อีเมลของคนที่เราเชิญแล้วเรียบร้อยใส่บทบาทเรียบร้อยนะฮะ หน้าต่างมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูให้ดีนะ ว่าสิทธินันท์นะครับ มีบทบาทเป็นผู้จัดการ แล้วก็คำเชิญรอดำเนินการอยู่ตรงนี้ เราก็กดบันทึกได้เลยครับ พอกดบันทึกเสร็จเรียบร้อย เขาจะให้เรายืนยันตัวตนอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดดำเนินการต่อ กดดำเนินการต่อก็ใส่ password ของช่องเราให้เรียบร้อยนะครับ Gmail ไม่ใช่ช่อง เออ อีเมลที่เข้าสู่ Gmail นะ แล้วกดถัดไปได้เลย ต่อมาในอีเมลของผู้ถูกเชิญหรือก็คือของผมเนี่ย ก็จะมีคำเชิญโผล่ขึ้นมาว่าจะตอบรับคำเชิญนี้ไหม เมื่อกดตอบรับคำเชิญเรียบร้อยนะครับ ที่หลังบ้าน YouTube ก็จะมี pop-up แบบนี้โผล่ขึ้นมา อ่ะ ขยายให้ดูใหญ่ๆเลย จะบอกว่าเราเนี่ยเป็นใครผู้จัดการถูกไหมบทบาทนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มและนำผู้อื่นออก รวมถึงแก้ไขข้อมูลทั้งหมดได้ แต่ลบช่องไม่ได้ ก็อย่างที่บอกว่าผู้จัดการทำได้ทุกอย่างยกเว้นลบช่องนะครับ ตรงนี้เราสามารถกดคำว่าเปลี่ยนช่องได้เลยนะฮะ เปลี่ยนช่อง พอเปลี่ยนช่องเนี่ย ผมจะเข้าถึงหลังบ้านของช่องน้องนานาแล้ว แต่ตรงเนี้ยเห็นไหม นานาบุษยาผู้จัดการ คือผมมาเข้าไปปรับแต่งแก้ไขหรือว่าช่วยเหลือเอ่อในส่วนของคลิปหลังบ้าน การตั้งค่าชื่อคลิปคำอธิบายคลิป หรือว่าในส่วนของแฮชแท็กต่างๆ ก็มาดูแลตรงนี้ได้ ก็สะดวกขึ้น มันสะดวกกว่าการที่ โทรมาถามแล้วผมอธิบายหรือว่าสะดวกกว่าการที่ส่งรูปมาให้ผมดูแล้วบอกว่าไอ้ตรงนี้ต้องปรับอย่างนี้นะแก้ไขตรงนี้นะอันนี้ผมแก้ให้ได้เลยนะครับวันไหนที่ผมหยุดเนี่ยผมก็แบบอ่าใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็ทำให้มันสวยๆขึ้นมาได้นะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าอยากจะเปลี่ยนคืนก็ดูตรงนี้นะทุกคนไอ้ตรงนี้ตรงนี้มุมขวาขวาบนเนี่ยขวาบนนะฮะพอกดเข้าไปตรงนี้ครับมันจะมีคำว่าสลับบัญชีใช่ไหม แล้วก็สามารถกดที่สลับบัญชีแล้วก็เลือกช่องได้ว่าช่องที่เราดูแลอยู่มีช่องไหนบ้างอย่างผมมีช่องช่องลองๆทำเล่นๆช่องหนึ่งแล้วก็ช่องน้องคนหนึ่งนะครับแล้วก็ช่องหลักของผมนะครับก็สามารถเลือกได้ว่าจะเข้าไปใช้งานหลังบ้านช่องไหนจากตรงนี้นะครับโอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นวิธีการเพิ่มสิทธิ์นะครับให้เข้าไปช่วยเหลือหลังบ้านนั่นเองคือต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันมีคนที่แบบคอยช่วยดูแลที่บอกว่าจะช่วยดูให้แล้วก็ให้ส่งอีเมลส่ง password ไปแล้วก็ปรากฏว่าโดนแฮ็กไปมันก็อันตรายถูกไหมแต่ถ้าเพิ่มสิทธิ์มันก็ง่ายกว่ารวมไปถึงบางคนนะครับที่ขอความช่วยเหลือมาผ่านช่อง inbox ของเพจก็ มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะแต่ผมมองไม่เห็นหลังบ้านมันมันลำบากจริงไม่รู้เลยแบบบางคนบอกว่าเอ้ยเหรียญเหรียญตายเหรียญลดเกิดอะไรขึ้นอยากเข้าไปดูก็ ก็ได้แค่แคปหน้าจอมาให้แล้วผมไม่สามารถนั่งวิเคราะห์ได้แบบเร็วๆนะฮะถ้าอย่างผมเนี่ยเวลาวิเคราะห์ช่องก็จะแบบอ่ากดตรงนี้กดตรงนี้ดูนี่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 ประกอบประกอบไปเรื่อยๆแล้วมันจะจำได้แล้วก็จะบอกได้ว่ามันเกิดจากอะไรบ้างแต่ต้องออกตัวไว้ก่อนนะไม่รู้สาเหตุทั้งหมดนะครับก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วก็ไม่ได้บอกว่าการันตีแก้ไขได้ทุกอย่างของ YouTube นะบางอย่างก็ต้องช่วยๆกันบางอย่างก็ต้องติดต่อกับเจ้าที่ของ YouTube อีกทีหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปดีๆจากช่อง NJ Story อ้าวอีกนิดนึงใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าอยากให้ผมช่วยดูหลังบ้านให้นะครับติดต่อเข้ามาที่เพจ NJ Story ได้เลยนะครับแล้วก็ฟรีไหมบอกเลยขอค่าน้ำชานิดหน่อยครับกาแฟน้ำชาเล็กๆให้เป็นกำลังใจในการทำนิดหนึ่งนะครับเพราะบางทีมันเยอะมากจริงแล้วก็บางทีไม่ได้ตอบตลอดเพราะทำงานประจำก็เข้าใจนิดนึงจะตอบช่วงประมาณหลังหนึ่งทุ่มหรือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะตอบใน inbox ได้นะครับถ้าใครใคร inbox เข้ามาช่วงกลางวันอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ตอบนะเพราะทำงานประจำอยู่โอเคครับจากกันจริงๆแล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ